กราบสวัสดี FC สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับ ในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคยวันนี้ก็มีพระเครื่องดีๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยพระเครื่องในวันนี้เป็นพระเครื่องที่บูชามาจากวัดท่าขนุนโดยตรงนะครับนั่นก็คือเป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนี่ยส่วนมากเนี่ยทุกๆเนื้อเนี่ยจะหมดไปจากวัดแล้วนะฮะเนื้อที่จะเอามาให้ทุกท่านได้ดูก็เป็นโค้งสุดท้ายที่ทางวัดก็เหลืออยู่ไม่กี่องค์นะฮะนั่นก็คือเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะฮะแต่จริงๆพ่อพราหมณ์ก็มีทั้งเนื้อปีกเครื่องบินแล้วก็มีทั้ง เนื้อ ตะกั่วนะฮะซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิรการจนธรรมได้ทรงพูดเอาไว้ว่าเนื้อที่เป็นเนื้อโลหะแล้วก็ที่รับพลังประจุพุทธคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดีมากที่สุดคือ1เนื้อทองคำ นะฮะ2ก็เป็นเนื้อตะกั่วเพราะว่าเนื้อตะกั่วเนี่ยสร้างมาจากทองเงินนาคนะฮะแต่เนื้อที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือจะเป็นเนื้อปีกเครื่องบิน นะฮะเป็นเนื้อที่รองลงมานะฮะ เนื้อปีกเครื่องบินสมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนี่ยเป็นพระที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.เวลาการจนะธรรมได้จัดทำและจัดสร้างขึ้นมานะฮะในงานเข้ากรรมฐานพุทธาภิเษก วันในงานเข้ากรรมฐานวันที่ 19 20 21 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2564 นะฮะในวันที่พุทธาภิเษกก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.เวลาการจนะธรรมได้กราบนิมนต์อัญเชิญอาราธนาพระบารมีองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมมาพุทธาภิเษกให้แต่เพียงพระองค์เดียว นะฮะโดยการพุทธาภิเษกในครั้งนี้นั้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของการพุทธาภิเษกพระเครื่องนั่นก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปอาราธนาพระพุทธเจ้าองค์ใดๆก็ไม่มีพระองค์ใดเสด็จมาไปอาราธนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอรหันต์องค์ใดก็ไม่มีพระองค์ใดเสด็จมาทุกๆองค์ก็บอกพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กว่าให้ไป อาราธนาสมเด็จพระองค์ปฐมท่านเองเพราะนี่เป็นพระนามสมเด็จองค์ปฐม นะฮะประมาณนั้นทีนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยไป อาราธนาสมเด็จพระองค์ปฐมที่วิมาน ที่พระนิพพานของพระพุทธองค์พระพุทธองค์ทรงยิ้มแล้วก็ทรงรับคำแล้วก็ทรงเสด็จนะฮะ เสด็จพุทธนิมิตนะฮะขยายพระวรกายให้ใหญ่ยิ่งกว่าจักรวาลแล้วก็เปล่งพระพุทธรัศมีนะฮะเป็นแสงสีขาวนวลพุ่งมาจากนอกจักรวาลแล้วก็มาอยู่ที่กองบุญวัตถุมงคลนะฮะเป็นเวลานานจนกว่าที่พระพุทธองค์จะเห็นว่าเต็มแล้วบริบูรณ์แล้วนะฮะทำกันแบบนี้ซ้ำๆตลอดทั้ง3วัน3คืนฮะบางวันก็มากลางวันบางวันก็มากลางคืนนะฮะส่วนมากก็จะเป็นมาเป็นเวลากลางคืนนะฮะหลังจากจบพิธีกรรมฐาน3วันวันที่29 20 21 ตุลาคม 2564 แล้วสมเด็จพระองค์ปฐมก็ตรัสให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กได้รับทราบบอกว่า พระพุทธองค์ได้ ทำให้อย่างเต็มที่แล้วนะ ทำให้อย่างเต็มกำลังถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือพระพุทธองค์ใส่ให้เต็มแม็กแล้วเต็มพุทธบารมีของสมเด็จพระองค์ปฐม นะพุทธคุณครบเครื่องเอกอุในทุกๆด้านทั้งป้องกันภัยรังสีนิวเคลียร์ป้องกันโรคระบาดป้องกันภัยจากมนุษย์และอมนุษย์นะป้องกันและทำลายคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์สิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวง นะแล้วก็เป็นมหาลาภมากนะฮะเป็นปลอดโรคนะฮะอยู่เย็นเป็นสุข นะดังทรงพระนามสมพระนามอย่างที่สมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์ นะหลักๆแล้วพระพุทธองค์ทรงมี พระพุทธดำรัสรับรองกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กให้พรไว้3เรื่องหลักๆก็คือ1ป้องกัน ภัยสงครามรังสีนิวเคลียร์โรคระบาด 2ให้มีมหาลาภมาก 3ให้ปลอดโรคอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะนี่นะฮะเป็นพุทธคุณอานุภาพของสมเด็จพระปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์ดังนั้นถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้มีไว้ในครอบครองนะฮะก็สามารถอะไรมาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้ที่ ID Line MEAD เมธ 8847นะครับผมภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD 8847 สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิรักการจนธรรมวัดท่าขนุน นะครับสวัสดีครับผม